พี่น้องครับ กล้วยแจกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับผม ถ้า <coughs> กล้วยแจกฟรีนะครับ ก็จะมีป้ายว่าแจกฟรีนะครับ ถ้าป้ายนี้ไม่มีแสดงว่าของแจกหมดนะครับ สังเกตง่ายๆ บางคนเฮ้ยเกรงใจก็จะแจกฟรีหรือเปล่านะครับ วิ่งรถผ่านมานะครับ สังเกตที่ป้ายว่าแจกฟรีนะครับ พยายาม ยกเลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นมาทางเหนือนะครับ ขึ้นมาทางเหนือ ตลาดของฝากมอกล้วยไข่นะครับผม นี่นะครับ เราวันนี้ก็ของแจกก็ยังมีอยู่อีกเยอะนะครับผมเมื่อวานก็ เมื่อหมดแล้วเราก็ เอามาวางใหม่นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ อันนี้ เราบ่มให้เรียบร้อยนะครับบ่มออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวปาดเรื่อยๆนะครับ อันนี้บ่มออกมา